ดอกลิลลี่บานแล้วนะคะทุกคนลิลลี่สีชมพู สวยหอมมากๆเลย ไปงามเชียวโคลาบี้ ดีในสวนหลังบ้านนะคะ กลับมาพบกับ T Ning in Germany อีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกับคลิปเก็บเชอรี่นะคะ T Ning ก็ เห็นทุกคนรอคอยมานานเนาะก็เลยแบบ อยากจะพาเก็บ สักนิดหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่สุกมากนะคะ ตอนนี้ T Ning ก็อยู่ใต้ต้นเชอรี่เหมือนเดิม แต่วันนี้จะพาทุกคนไปดูว่า T Ning เพาะอะไรแล้วรอคอยมานานแล้วค่ะทุกคนรอที่จะให้ ผักชนิดนี้มันโตขึ้นมา เพราะว่าเป็นผักไทยที่ T Ning อยากจะเพาะแล้วก็ปลูกให้ ได้ผลผลิตในประเทศเยอรมัน <laughs> ทุกคนตามไปดูไปก็มาเชยชมกัน อยากเก็บอีกไหมคะ อยากเก็บกดไลค์รัวๆนะคะ เดี๋ยว T Ning พาปีนนู่นนะทุกคน โอ้โหนี่ขนาดไม่ดกนะ นี่ขนาดไม่ดกนะเนี่ย <laughs> ถ้าดกจะขนาดไหนโอ้ยลูกใหญ่มากไปกันเถอะ เดี๋ยวจะเพลินอยู่นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บลูกแพรนะคะ ทุกคน แล้วก็ลูกพลัมนะคะ ลูกพรุนนะคะ ทุกคน ไล่กันมาเลยค่ะ แต่ตอนนี้เรามารัวๆกับเชอรี่ แล้วไปเลยโน่น T Ning จะพาไปดูแปลงผักเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ไปดูว่า T Ning เพาะอะไรขึ้นมา ดีใจยิ่งกว่าได้ทอง อันนี้ก็เป็นแปลงผักน้อยๆของ T Ning นะคะ เรามาดูกันว่า T Ning ปลูกอะไรบ้างเนาะแล้วก็ยังมีเพิ่มอีกนะคะ มีหอมยักษ์ด้วยแล้วก็มีเคลนะคะ ก็คือกรีนโคนนั่นเองที่ท่านผู้ชมบอกมาว่าให้ T Ning ปลูกนะคะ ก็เลยปลูกแล้วนะคะ เชอรี่ก็จะตามมายั่วตลอด <laughs> วางก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมจะน้ำลายหกนะ นี่อันนี้คือโคราบี้สีม่วงนะคะทุกคน ใบงาม ตั้งแต่ทำแปลงมาทุกคนโตพรึบเลยเนาะ จำได้ไหมย้อนไปดูได้นะคะ ตั้งแต่ T Ning พาทำแปลงนะคะ อันนี้เป็นโคราบี้สีเขียวนะ ใบสามารถตัดไปได้นะคะทุกคน ตัดแล้วก็เอาไปผัดแทนคะน้าได้เลย ก็เป็นกระหล่ำนะคะ กระหล่ำ โอ้ย T Ning เพาะแล้วก็เอามาลงปลูก แต่ว่าจะเลือกเฉพาะที่แบบงามๆนะคะ ก็เอามาลงต้นที่สมบูรณ์ อันนี้เป็น กระหล่ำดอกนะคะทุกคน กะหล่ำดอกก็มีที่หนิงปลูกผักที่ที่หนิงอยากจะทานเนาะอยากจะเอามาทำกับข้าวอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เป็น Kopfsalat นะคะ เป็นสลัดชนิดหนึ่งของที่เยอรมันนะ เดี๋ยวสักพักจะกอใหญ่เชียว อันนี้เป็นอ่าผักกาดแก้วนะคะ Eisbergsalat ยังไม่ห่อ อันนี้เป็นผักกาดขาว อันนี้เพาะทีหลังนะคะ ก็เลยต้นเล็กนะ เดินมานี่จะเป็นมะเขือเทศ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูแลมะเขือเทศแป๊บหนึ่งไปดูผักบุ้งทางโน้นก่อน ผักกาดเขียวน้อย อันนี้กวางตุ้งนะคะ ขึ้นมากันห่างกันมากเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักชีลาว งามเชียว หญ้าก็งาม มาแล้วมาถอนหญ้าช่วยทีหนิงนี่ มือดำๆเล็บดำๆก็ถอนหญ้าเนี่ยทุกคน ใครมาช่วยจะเอาเชอรี่ให้นะคะ มาสิมา อันนี้ผักบุ้งนะคะ จะโตช้านิดนึง เพราะว่าไปหยุดชะงักตอนช่วงเมื่อกี้นะคะ อากาศหนาว ผักบุ้งชอบอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ชอบน้ำ เดี๋ยวสักพักเขาจะโตค่ะ เพราะสัปดาห์นี้จะอากาศร้อนแล้วเขาจะโตพรึบพรับเลย ถั่วฝักยาวเยอรมันกำลังจะเลื้อยนะคะทุกคน นั่นก็แตงกวาแต่ที่หนิงมีลงเพิ่มนะ อันนี้เป็นน้ำฝนนะคะ นี่ น้ำฝนมีทั้งหมดหกจุดนะคะ ถังใหญ่จะอยู่ตรงนู้น สองพัน ลิตร อีกถังหนึ่งคือ หนึ่งพัน ลิตร โอ้ สามพัน ลิตร ทั้งหมด สามพัน ลิตร แล้วก็อีกสามจุดจะถังเล็กกว่า อันนี้สุกินี่ บวบนะคะ บวบเยอรมันนี่กำลัง กำลังเป็น เป็นผล นี่มีกระเจี๊ยบด้วยนะ กระเจี๊ยบเขียวบ้านเรานะ เพิ่งจะลงปลูกเมื่อวานนะคะ นี่เป็นถั่วฝักยาวสีม่วง กำลังจะเลื้อย เลื้อยงามเชียวอันนี้ไม้ที่ตัดมาจากต้นไม้ เออ ก็เป็นต้นไม้ เอ้า ลืมรดน้ำอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็สุกินีนะคะ สุกินีมีสองสายพันธุ์นะ มีเขียวกับเขียวลายขาว อันนี้เป็นถั่วแขกนะคะทุกคน นี่ก็เป็น อ่า ผักกาดขาว แล้วนู่นเป็นเคลนะคะ Grünkohl นี่ตะไคร้เห็นไหมหนึ่งเอาแช่น้ำแล้วก็มาปลูกนะคะ ลงดิน แช่น้ำให้เกิดรากก่อนนะทุกคน นี่กำลังกำลังแตกใบ นู่นก็จะเป็นเอ่อ ถั่วลันเต้ากับหญ้า ในร้อนมากเลย ปีนี้นะคะ อากาศก็แบบร้อนร้อนมาสองวัน จากนั้นก็หนาวพรึบพรับแล้วก็แมลงเยอะทีเนี้ยก็อากาศเปลี่ยนไปมา ผักที่ทีหนิงเพาะไว้ตั้งแต่มีนานะคะ มีมะเขือ พริกนะคะตายหมดเลยมันแยกกระถางนะเอามาแยกแบบนี้นะคะ ค่อยๆใบร่วงใบร่วงแล้วก็ตายเลยหนิงได้เพาะใหม่นะบางส่วนที่เพาะแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูพาไปดูพริกนะเอาลงแปลงแล้วที่เหลือ คือได้เพาะใหม่หมดเดี๋ยวจะพามาดูว่าอะไรเดี๋ยวนี้เถิบโหระพาแป๊บหนึ่งโดนแดดเป็นฟักแฟงของบ้านเรานะคะ เดี๋ยวสักพักให้ต้นใหญ่สักหน่อยเดี๋ยวที่หนิงจะเอาไปลงดิน นู่นจะต้องแยกมีมะเขือเปราะมะเขือตอแหลแล้วก็มีพริกหยวกนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มะเขือเขียวลาย อันนี้เป็นพริกเอ่อ อ่าพริกขี้หนูขาว ที่เพาะใหม่นะคะเนี่ยอันนี้เพาะใหม่นะเพราะว่าตายไปหมดแล้วที่เพาะไว้มีนาบ้านน้อยนี่ลินดีก็ชอบเข้ามานอน แทนแทนแทนทุกคนนี่ไงที่จะเอาให้ดูดีใจยิ่งกว่าได้ทอง ทุกคนว่าอะไรคะเนี่ย มะละกอค่ะ ที่หนิงเพาะไว้ สองเดือน สองเดือนที่แล้วนะคะ ไม่ขึ้นสองกระถางที่หนิงเพาะไม่ขึ้นที่หนิงมาเพาะใหม่ แบบไม่ยอมแพ้มาเพาะอีกรอบหนึ่งขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ที่หนิงเคยเพาะนานหลายปีแล้วนะมะละกอขึ้นมาแต่ว่าต้องกลับไทยแล้วก็ไม่ได้ดูแลนะคะ ก่อนนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนเห็นไหมแต่ที่หนิงจะพยายามนะคะเพราะว่าเอาอยู่ข้างนอกไม่ได้หรอกเอาไว้ข้างนอกไม่ได้นะคะเพราะว่าหน้าหนาวก็หิมะตกเนาะ ที่หนิงจะเอาเขาใส่กระถางแล้วก็เอาเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยมาดูว่าเราจะได้กินมะละกอไหมทีนี้ทุกคน โอ้ยดีใจเห็นแต่โผล่ขึ้นมาก็ดีใจแล้ว <laughs> ม่วงก็มีนะคะอันนี้มะกรูดมะกรูดกำลังขึ้นมาสวย อันนี้พริกหวานพริกหวานลูกเล็กนะคะเดี๋ยวจะเอาไปแยก มีอะไรอีกมันไม่ขึ้นมาเยอะอันนั้นก็แตงกวาผลเล็กนะคะ ประเทศมีแต่พันธุ์อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเห็นไหมหนึ่งเอาไม้ตัวนี้มาเอ้ยเหล็กนะคะมาเสียบใกล้ๆตรงข้างล่างนี่นะก็เพื่อจะให้เขา เกี่ยวนะคะนี่เขาเกี่ยวแบบเนี้ย พันขึ้นไป เนี่ยเขากำลังเริ่มโต เนี่ยพันแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็โตแล้วก็เลื้อยเลื้อยขึ้นไปนะคะ ส่วนใบเนาะนี่บางส่วนนะคะจะเป็นกิ่งที่มันออกมาแล้วจะเป็นเป็นกิ่งใหม่นะคุณอ่าทุกคนเอาออกนะคะเดี๋ยวจะพาดูอันคนนี่เนี่ยแบบนี้เห็นไหม เขาจะเป็นกิ่งใหม่นะก็เอาออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว น้ำจะไม่ไปเลี้ยงตรงนี้อาหารจะไม่ไปเลี้ยงดอก เขาจะเป็นกิ่งใหม่แล้วก็สร้างสร้างไอ สร้างเหมือนสร้างต้นใหม่ขึ้นมานะคะเราจะเอาไว้เฉพาะกิ่งที่จะเป็นดอกนะคะ แล้วก็เวลา ต้นสูงแบบนี้นะเราก็สามารถตัดใบ ข้างล่างออกได้นะคะตัดใบตัดใบออกนะจะได้ไปเลี้ยงผลนะคะ รดน้ำของทีหนิงใส่กระบอกนะคะ ตรงข้างหน้านี่แหละ อ่า กระถางน้อยๆที่เราไว้สำหรับรดน้ำสะดวกแล้วก็เหมาะดีสำหรับมะเขือเทศมากๆ น้ำไปเลี้ยงได้ดีนะคะ น้ำไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ผล summer มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ summer มาแล้ว ยี่สิบเอ็ด เริ่มต้น summer อุ้ยลูกพลัม ลูกพลัม อันนี้พลัมสีม่วงนะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักตรงโน้น นั่งเล่นในสวน แต่ตอนนี้ร้อนมาก <laughs> ก็มีดอกมงดอกไม้กำลังสวยเลยค่ะทุกคน นู่นเดี๋ยวเราไปตรงโน้นกันเนาะ ไปตรงโน้น เราเตรียมรถก็จะออกเดินทาง ไปเที่ยวฮอลแลนด์ค่ะทุกคน เดี๋ยว อ้าวป้าป้า เฮ้ยป้าป้าผ่านมาทุกคนป้าป้าปั่นจักรยานผ่านมา ป้าป้าฮะ ปู่มาเมื่อกี้ ปั่นจักรยานมาทักทาย นี่ก็มีสุขีดีอีกนะคะ หืมดกเลย กำลังติด โอ้โห นี่หนิงหวานใหม่ หวานไปเรื่อยเลยนะ แรดิชมีทุกที่นะ <laughs> ปลูกไปเรื่อย นู่นสลัด โอ้ยทุกคน อืม เดี๋ยววันนี้จะปิ้งย่างนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวจะเอาสลัด ไปทานคู่กันเลย อุ้ยจะตำน้ำจิ้มแซ่บๆ ทุกคน ใครมีอะไรก็มาย่างด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกัน โอ้ยสลัดสีม่วง เก็บได้ตลอดเลยค่ะนี่ นู่นก็เป็นผักช้อย ผักชีกำลังขึ้นนะคะ ก็เป็นมุมสมุนไพรนะคะ นี่ จากที่โดนเพลี้ยลุม ทีหนิงก็จัดการเพลี้ยซะเลย นี่มิ้นปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวก็ตัดไปทานได้เลยจะให้เขาแตกใบเนาะ มีต้นกล้วยด้วยเนาะ นี่ก็ชื่นใจคนปลูกเนาะทุกคนเนาะ เวลาเพาะอะไรแล้วมันขึ้นมาแล้วแบบเรารอคอยก็เลยแบบโอ้ยดีใจจังเลยนะคะ โอ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวที่หนิงลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่หนิงจะจัดการกับ เตาเพราะว่าจะปิ้งย่างนะคะ จะไปย่างหรือจะนอน ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงเรามาจะจะมานำมาเก็บเชอรี่กันใหม่เนาะ เดี๋ยวถ้าทีหนิงไปเที่ยวฮอลแลนด์ยังไงก็ตามไปเที่ยวด้วยกันนะทุกคนนะ อย่าลืมนะคะ ติดตามทีหนิงทุกทุกคลิปด้วยนะ ทุกคนขอบคุณมากมายในความน่ารักแล้วก็มากดไลค์ชื่นชอบให้กับ T Ning in Germany นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์ บ๊ายบายค่ะ Auf Wiedersehen นะคะ Tschüss เจอกันใหม่ค่ะ ไปละ ไปย่างก่อน